อาจารย์ภู ศรีวิไลถึงกับขนลุก เผยนาทีแม่หน่อยทักหา พร้อมคำพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋ง
บาที่นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มีเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆเลย อยากเล่าสู่พี่สู่น้องเขาฟังครับ ที่ ผู้บ่าวผู้กับแม่พึ่งกำลังนั่งซักผ้าอยู่ครับ คอมอ่าเสียง message ครับเด้งขึ้นมาปิ้งขึ้นมาครับ เพิ่นบอกว่า สวัสดีค่ะ แม่น้องอุ๋งอิ๋งค่ะว่าซั่นเฮ้อ มันหยังเนาะบัดที่นี่เนาะแม่นของจริงหรือของปลอมเนาะบัดที่นี่เนาะ เออ เพิ่นพิมพ์มาไหนแน่กว่าเท่า
เอ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งค่ะเหมือนว่าสวัสดีค่ะพ่อเอ่อ เอ่ออาจารย์ เอ่อ แม่หน่อยอยากให้ชุด น้องธิดาชุดพี่อุ๋งอิ๋งหลาย อยากให้น้องมามามาลองชุดน้องสิรังเกียจบ่เป็นชุดจากพี่อุ๋งอิ๋งว่าซั่นว่า
เออ อ๋อ
ชุดพี่อุ๋งอิ๋งหลายแฮงอยากอยากมอบให้น้องว่าซั่นว่า
คุณอะเบิ่งขน เจ้าเบิ่งขนข่อยลุกกันบ่ ขนข่อยลุกข่อยขนลุก
พอได้อ่าน message ฮึมองหน้ากันเลยค่ะแล้วก็ฟ้าวเข้าโปรไฟล์เอ้าแม่หน่อยอีหลีตัวนี้
อ้อยโอ้ย
พอแต่พอแต่นั้นก็เลยเอ่อให้พี่ผู้ตอบกลับค่ะว่าอู้ยยินดียินดีแล้วก็ดีใจแฮงค่ะเพราะว่า
ถือเป็นบุญของน้อง
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นขามานี่เพิ่นสิเว้าเสมอแฮงก็คือพี่พี่แอนอรดีพี่อุ๋งอิ๋งพี่อาอายอยากกอดนะคะ
อืม อยากกอดมาก
อยากกอดมากเลย
สามอเนี่ยอยากกอดมาก
ก็เลยว่าอุ้ยงานพี่แอนก็ก็ยุ่งพี่อาอายก็ซ้อมพี่อุ๋งอิ๋งยิ่งงานเยอะ
อืม
นะคะแล้วก็ซ้อมเยอะด้วยช่วงนี้เราเราไปรบกวนไม่ได้หรอกลูกเอาไว้โอกาสที่แบบมาใกล้ๆแล้วกัน มานี่แม่หน่อยทักมาค่ะก็พากัน
เรื่อง
แบบ
เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยครับเอา
ค่ะ
นะ ที่คนดังในวงการขนาดนี้เนี่ย ฮักแพงอีหลาหน่อยที่ด่าเล่าเฮาเนี่ย
แบบ รักรักแบบไม่มีการนัดหมายใดๆเลย
ไม่มีการนัดหมายครับ ไม่มีไม่มีนัดหมายล่วงหน้าบ่มีว่าเออ เป็นยังไงไม่มีเหตุการณ์อหย่างล่วงหน้า นะครับโดยที่แม้แต่ฝันผู้มาพูดก็ยังบ่กล้าฝันครับพี่น้องครับแม้แต่ฝันยังไม่กล้าฝันเลยว่า จะมีโอ้โหคนดังขนาดนี้มามาเอ็นดูลูกสาวเราขนาดนี้ แม้แต่ฝันยังบ่กล้าฝันครับ
ห้อง
ให้ผู้บ่าวผู้ขออนุญาตบอกคำเก่าเนี่ย นะครับเพราะว่ามันตื่นตันใจแห้งครับ ขออนุญาตบอกคำเก่า บอกคำเก่าจังไหนวะติ <laughs> ซึ้งใจได้แม่หน่อยครับ แม่หน่อยแม่ของน้องอุ๋งอิง ซาบซึ้งในน้ำใจเพิ่น บ่นึกบ่ฝันครับว่าคนดังระดับเพิ่นเนี่ยระดับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย นะครับเพิ่นสิ เปิดโอกาส ให้น้องธิดาลาวได้เข้าไปพบ ให้น้องธิดาลาวได้มีโอกาสได้กอด ให้น้องธิดาลาวมีโอกาสได้ฟังโอวาท ของน้องอุ๋งอิ๋ง มันบ่มันบ่มันบ่แม่นเรื่องที่บ่มันบ่แม่นเรื่องอีหยังที่ ที่ ไม่รู้ว่าธิดาลาวเป็นใครนะมันมันมันบ่จำเป็นอีหยังต้องต้องมามาอะไรกับธิดาลาว ครับมันมันบ่จำเป็นต้องแบบว่าเออต้องต้องมาถ่าเด้อต้องมานั่นมานี่ธิดาลาวต้องให้ธิดาลาวกอดหรือต้อง ต้องบ่ดีนำธิดาลาวหรือว่าต้องเอียงกับธิดาลาวจริงไหมครับคือมันไม่จำเป็นเลยสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับแต่ ด้วยด้วยจิตใจอันงดงามของเพิ่นเนี่ยครับเพิ่งไม่หน่อยน้ำเนี่ย นะครับด้วยจิตใจอันงดงามของเพิ่นพ่อมองเห็นน้องธิดาลาวครับเห็นความตั้งใจ นะครับเห็น เห็นความตั้งใจเกิดความเมตตาสงสาร คิดดูว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย จะมาที่สารคาม
ต้องต้องมาเตรียมซ้อม
ต้องมาซ้อมนะครับ ต้องมาซ้อมที่จังหวัดมหาสารคาม อ่าต้องมาซ้อมอยู่พี่ แล้วก็บ่ายโมงนี่ บ่ายโมงหรือบ่เกินบ่ายสองนี่น้องอุ๋งอิ๋งต้องเดินทางละ แต่พี่น้องเชื่อบ่ว่า น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยรอมอบชุด รอมอบของมอบตุ๊กตา
ทาเล่นกับน้อง เอาไปเอามา
ทาเลยน้ำน้องจนเกือบห้าโมงแลงครับผู้บ่าวผู้ไปฮอด
มีการบอกว่าพ่ออย่าฝ่าวพาน้องเมื่อเด้อให้น้องอยู่เล่นกับแม่หน่อยอีกก่อนเด้อ
<coughs> อยาก
ถ้าถ้าออกพร้อมหนูซะว่าซั่นว่า
ถ้าออกพร้อมกันโอ้ยเนาะเออจังแม่นน้ำใจหมู่เจ้าเด้จังแม่นงดงามแฮง เออจังแม่นจังแม่นใจดีใจงามคักครับซะ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าข้อยก็ข้อยก็เคยเห็นมาหลายอยู่ดอกแต่ว่า มันก็เป็นอีหยังที่ เนาะ คือบอกยังไงว่าถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย สมัยผู้บ่าวผู้เนี่ยแหละเอ้า สมัยผู้บ่าวผู้ยุทธย่างเขาในวงการใหม่ๆเนี่ยเนาะ อยากเห็นคุณครูสลา อยากเห็น ผู้นั้นผู้นี้อยากเห็นมนแคนอยากเห็นสอนอยากเห็นเอกพลอยากเห็นใครอยากเห็นผู้ใดนะจริงๆนะสมมตินะ นะครับอยากเห็นผู้นั้นอยากเห็นผู้นี้เฮ็ดจังใดเนาะที่ได้ไปใกล้เพิ่นเนาะคิดครับ บัดพอไปเห็นเพิ่นแล้วบ่กล้าเด้ครับ เขิน <laughs> บ่กล้าเข้าไปขอจับมือบ่กล้าเข้าไปขอนั่นขอนี่เพิ่นบ่กล้าครับ อย่างน้องธิดาวันนี้ก็เช่นกัน นะครับน้องธิดาเราวันนี้ก็เช่นกันอยู่ทั้งรถเนี่ยโอ้ยนะครับร้องเพลงเอื้อยก็จนไห้ครับ ไห้ ไห้ร้องเพลงก็สิบ่จบเพลงอะไรนะหนู
หอบฝัน
เออหอบหอบฝันมาหลังฮ้าน ร้องเพลงทั้งไห้มันเหมือนชีวิตของน้องด้วยแหละนะครับเหมือนชีวิตของน้องธิดาลาวด้วยแหละ
หอบความฝันมาแล้วพ่อก็รับเอาเข้าบ้านศรีวิไล
อืม อืม เออหอบเอาเข้าบ้านศรีวิไล
<laughs> เพิ่นย้านเพราะว่าเพิ่นไปสมัครหลายหม้องไปขอออดิชั่นไป
อืม บ่มีไผเอา
ไปขอเป็นนักร้องนำค่ายนั้นค่ายนี้หลายหม้องเทิงไทยเทิงลาวแต่ว่าบ่มีหม้องใดเอาเพิ่นจักหม้องเลย
อืม บ่มีหมู่ใดรับเพิ่น
ค่ะเพราะว่าเพิ่นยังเป็นเด็กน้อยโตน้อยแรงนะคะ
อืมเป็นเด็กน้อย แต่อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนต่างชาตินำล่ะครับ พระเจ้าก็สิมองเห็นเห็นตรงนี้ล่ะครับก็เลยบ่บ่รับเนาะ นะครับก็เลยบ่รับแต่จริงๆก็ แต่ทุกคนก็เอ็นดูน้องแหละแต่ว่าด้วยความคิดคิดว่ามันจะยากยุ่งยากไปข้างหน้า หรือจังไหนก็บ่รู้ล่ะนะครับเพิ่นก็
อาจจะ คือแบบมันมันต้องใช้ระยะเวลาในการทำเอกสาร
อืม
แต่ก็ต้องเดินทางในการข้ามไปลาวไปไทยตลอด
ครับ
ก็มื้อนี้ก็
อืม
พ่อได้มาหาพี่อุ๋งอิ๋งค่ะหลังจากที่แม่หน่อยเนาะแม่หน่อยทักข้อความหาบอกว่าสิรังเกียจบ่ชุดพี่อุ๋งอิ๋งหลายอยากเอามอบให้น้องธิดาลาว
อืม อืม
ค่ะ
อืมโอ้ยคนจนขนคิงลุกเนาะ
บัดที่นี่ พ่อได้ยินก็ ดีใจแฮงอะนั่งจนเบิ่งเพจปลอมบ่น้อมื้อนี้ตอนแรกคิดกันนะคะเฮ้าเพิ่นเพิ่นเป็นเพจปลอมบ่เพราะว่า
ดีใจ อืมอืม
เราจะพูดในไลฟ์แล้วก็
อืม
กับน้องเนี่ยจะมีการคุยกันตลอดว่าอยากอยากกอดพี่อุ๋งอิ๋งอยากกอดพี่แอนอยากกอดพี่อาอายเพิ่นสิเว้าตลอดนะคะ
อืม อืมก็สิเว้าตลอด
มันหรือว่าเพิ่นมาอำเฮาบ่หรือจังใดจังซี่นะเพราะรู้ว่าน้องอยากอยากไปอยากกอดเอื้อยนะคะบัดพ่อเขาไปเบิ่งเพจแล้วเป็นเพจแม่น้อยอีหลี้บาดที่เนี่ย
ครับ โอ ของแท้ตัวของจริงตัวนี้ว่าซั่นดอก
พอแต่ว่าไปค่ะเดี๋ยวไปมื้อนี้เดี๋ยวไปมื้อนี้เลยแม่หน่อยปักหมุดให้เลย
อืม
ปักหมุดมาบ้านเลยเด้อค่ะอาจารย์พาน้องมาบ้านเลยว่าซั่นว่า
<laughs> โอ้ยดีใจแฮงหลายพี่น้องเชื่อบ่ว่ามื้อนั้นน่ะมื้อขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งน่ะ ผู้บ่าวผู้ก็ไปงานใกล้ๆหั่นเด้
เล่นเล่นคอนเสิร์ตอยู่ใกล้ๆบ้านน้องเลยมื้อปีใหม่
แต่ว่าบ่กล้าไป บ่กล้าไปแล้วเนาะโอ้ยอยากไปเด้เนาะ
เล่นคอนเสิร์ตอยู่หมู่บ้านห่างกันประมาณสองกิโลได้
เออ สองกิโลครับเพราะว่าผู้บ่าวผู้ <laughs> ก็บอกง่ายว่าก็เป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งคือกัน นะครับเป็นแฟนคลับเพิ่นคือกัน
ค่ะ
ติดตามเพิ่นคือกัน เออแต่ว่าอันพ่อเพิ่นประกาศว่าขึ้นบ้านใหม่ อ่ายินดีต้อนรับทุกคนโอ้น่าจะไปเด้เนาะเฮาเฮ็ดจังไดเนาะซั่น
ไปหาน้องอาอายก็ได้พลังบวกแล้วไปหาน้องอุ๋งอิ๋งที่คนหูจักทั่วประเทศถือว่าสุดยอดแล้วต่อไปคนดีสิตามมาคนสิหูจักน้องธิดาลาวหลายขึ้นด้วยพลัง เอฟ ซี ของน้องอาอายกับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งสิซอยกันผลักดันน้องครับ
โอ้ยสาธุครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะดีใจนะมีหลานเนาะป้าอ้วนเนาะพุ่นนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ